สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับอโรคาวาไรตี้ สาระดีๆ เพื่อการดูแลสุขภาพค่ะ ความชราคือหนึ่งในความเสื่อมถอยของวัย และสิ่งที่พ่วงมาด้วยพร้อมกับช่วงวัยนี้ คือโรคภัยไข้เจ็บที่ใครก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ อย่างเช่นแขกรับเชิญวัย 85 ปี ที่สุขภาพถูกรุมเร้าด้วยสารพัดโรค ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ไขมันอุดตัน โรคหัวใจ และโรคปอด ไปติดตามเรื่องราวของเธอกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีจ้าแม่อุ้ย
จ้า สาธุ
แม่อุ้ยอู้กับเมืองได้ก็
อุดกำเมืองจังไหน
เดี๋ยวเอ๊ะ อู้กับเมืองจังไดจังไดนี่อีสานเนาะ
เออเว้าอีสานได้อยู่
ว่าอีสานได้อยู่ ฟ้ารุ่นรุ่งตอนนี้อยู่เชียงราย ที่นี่เชียงรายใช่ไหมคะ
จ้า เชียงรายที่นี่
ค่ะ แต่ว่าแม่อุ้ยว่าวอีสาน
จ้า
แม่อุ้ยเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
เว้า จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์อ้าวแล้วทำไม
อำเภอชุมพลบุรี
เหรอคะ แล้วทำไมถึงได้มาอยู่ที่เชียงรายอะคะ
อืม ย้ายมาอยู่กับลูกชายเป็นพระอาจารย์ อยู่วัดดอยแม่เอบ
วัดดอยแม่แอบตรงต้องขึ้นขึ้นไปบนเขานี่หรือเปล่าคะ
จ้า จ้า บันบนพระธาตุนี่
เหรอคะ
จ้า
ย้ายมาอยู่นานแล้วหรือยังจ๊ะ
นานแล้ว
นานแล้วเนาะ
จ้า
ค่ะ แม่อุ้ยจ๋าก่อนหน้านี้ แม่อุ้ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างเป็นโรคอะไรบ้าง
โอ้โรคหลายอย่าง โรคเบาหวาน
ค่ะ
แล้วก็โรคหัวใจ
ค่ะ
และความดัน
ค่ะ
สูง แล้วก็ไขมันอุดตันในเลือด แล้วก็โรคปอด
อืม เดี๋ยวนะ
โรคหัวใจอ่า
ชักเยอะแล้วนะ คุณยายค่ะ คุณยายชักเยอะแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาทุกอย่างเลยเนาะ
จะเอาทุกอย่าง
แล้วคุณหมอดูแลยังไงบ้างดู
คุณหมอก็รักษาตลอดเลย
ค่ะ คุณหมอรักษายังไงบ้างคะ
ไปเจาะเลือดแล้วก็ไปตรวจเช็ค
ค่ะ
ความดันก็เช็คหัวใจ
ค่ะ
ไปนัดทุกเดือน
ทุกเดือนเลย
จ้ะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นที่ว่า
อ่า
โอ้เป็นหลายอย่างเนาะ เป็นหัวใจเป็นความดัน
จ้ะ จ้ะ
เป็นเบาหวาน เป็นไขมัน เป็นปอดด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะปอดหัวใจ
แล้ว อาการเป็นยังไงบ้าง
ตอนตอนเป็นหัวใจครั้งแรกมันนอกเลย ไม่รู้สึกตัว
อยู่ดีๆ ก็วูบไปเลย
น่าวูบไปเลย
ค่ะ
ไปหาหมอทัน
ค่ะโอ้ยโอ้ยยังโชคดีเนาะ
อืม
เนาะ แล้วก็
ไปไปใส่ไอออกซิเจน
ค่ะ ค่ะ
หันใจไม่ได้
ค่ะ
สิบวันอยู่โรงพยาบาลบุกสิบวัน
อยู่สิบวันเลย
จ้าสิบวัน
นอนอยู่โรงพยาบาล
นอนอยู่โรงพยาบาล
แล้วพอออกมาแล้วแล้วอาการมันเป็นยังไงคะ
ประมาณอาการก็ดีขึ้น
ค่ะ
เรื่อยๆ
ได้ดื่มน้ำเห็ดได้ยังไงเอ่ยใครใครเอาน้ำเห็ดมาให้ดื่ม
เออ ดื่ม ลูกสาว
ลูกสาวเอาน้ำเห็ดมาให้ดื่ม
จ้า จ้าดื่มไปแล้วหมดขวดหนึ่งมีแรงขึ้น
ค่ะ
มีแรงขึ้นมาก
มีแรงขึ้นมาก
จ้าไม่เหนื่อย
ค่ะ
อ่า
เห็น
นอนหลับสบาย
เห็นลูกสาวคุณยายแอบมาฟ้องว่าเนี่ย หลังจากกินน้ำเห็ด ชอบหนีขึ้นดอย
จ้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
บอกว่า ชอบหนีขึ้นดอย
ขาดขาดกี่เดือนหมดยา
ค่ะ
วันนี้ไปกรุงเทพไปหาลูกชาย
ค่ะ ค่ะ
พอดีเขาก็เสิร์ฟอาหารที่นี่
ค่ะ
เบาหวานขึ้น <laughs> เบาหวานขึ้นเยอะทีนี้ ไปอยู่ไปอยู่เป็น
ลูกชายดูแลดีไปหน่อยเนาะ
จ้าไปอยู่เป็นเดือน
ค่ะ
กลับมาแล้วเบาหวานขึ้นมาก
ค่ะ แล้วก็เลยกลับมาดื่มน้ำเห็ดใหม่หรือเปล่าคะ
ยาจ้ายาก็ไม่ได้กินด้วยยาหมอขาด
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันลืมเอายาไป
โอ
ไปอยู่นานเป็นเดือน
้ ค่ะ ค่ะ แล้วพอกลับมากินน้ำเห็ดใหม่รอบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้า
ค่ะ วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งค่ะ มีของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับคุณยายด้วยนะคะ
จ้าสาธุ
นั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
จ้าสาธุ
โอ้ขอบพระคุณคุณยายมาก
ขอขอบคุณ
ๆค่ะ
ขอขอบคุณมาก ๆ นะ สาธุ
ขอบพระคุณค่ะ
ให้ ยุวันนะสุขะพละ
สา
เอาชนะให้ได้ตลอดกาลสาธุ
แม้เราจะหยุดยั้งการล่วงเลยของการเวลาไม่ได้ แต่เราสามารถชะลอความเสื่อมของวัยได้ด้วยการดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ และนี่ค่ะ ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus สมดุลของสุขภาพ สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ